แอป Line Men สั่งพิซซ่าฮัทมาฉลองวันเกิด ห้า กันยา สองห้าสองห้า อันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พิซซ่านาโชบราโวชิคเก้นแถมฟรีพิซซ่าเลเวอร์ถาดกลาง อันนี้เลือกเป็นแฮมชีสหนานุ่ม แล้วเข้าแอป อันนี้บิลใบเสร็จ ห้าร้อยสิบเก้าบาท เข้าแอป Line Man แอป Line Man แต่แอป Line Man ตั้งแต่คำสั่งซื้อ สั่งซื้อ ประวัติคำสั่งซื้อ อันนี้เสร็จสิ้น พิซซ่าฮัท หกร้อยสามสิบสามบาท แต่เข้าไปดู รายละเอียดคำสั่ง พิซซ่าฮัท อันนี้ สาขา มันโลตัสศาลายา นี่ก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ที่อยู่ ที่อยู่โลตัสศาลายาพิซซ่าฮัท อันนี้ที่อยู่เรา เมนูซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พิซซ่านาโชบราโวชิคเก้นแถมฟรีพิซซ่าเลเวอร์ถาดกลาง อันนี้เลือกเป็นแฮมชีส ห้าร้อยสิบเก้าบาท ค่าอาหาร ห้าร้อยสิบเก้าบาท ค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คูปองส่วนลดสามสิบบาท ภาพมันเบลอนี่ค่ะ เบลอแล้ว ทั้งหมด หกร้อยสามสิบสามบาท อันนี้วิธีชำระเงิน ชำระด้วย Mastercard กรุงไทยวัน โอเค พิซซ่า นาโช บราโวชิคเก้น พิซซ่าเลเวอร์ถาดกลาง แฮมชีส โอเค